โอ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียเบิด เอาเบิดเบิดเบิด อีหางนั่นเด้หางน้อยๆเด้ คู่กันนะ
อันนี้ออกครับเขาฟัดออกสีมันก็ออกนะครับพี่น้อง นี่ครับ ที่ขามไปแง่กันต้นมะม่วงเมื่อกี้นี่พี่น้อง
โอ้หมดกัด
เดี๋ยวว่าแง่ฟังคุณก็ได้หลายอยู่นี่อันนี้แง่ฟังคุณแต่ว่าแม่เป้งมันนี่กินได้เนาะกินเนาะ
กินได้กินได้
ฟังคุณอันนี้แง่มาจากฟังคุณครับพี่น้องที่ขึ้นไปแง่กับไต้กิน เอาเลยคิดเทดู ได้ดู
เช็ดเช็ด
ออกแล้วออกแล้ว นี่ครับได้ได้เขามือนี่ เอ้ยสุดยอดนะนี่ครับไข่มดแดงไข่มดแดง
แผนสูงนะหากินแผนสูงนะ
แผนสูงพี่น้องมือนี้พามาหากินแผนสูงครับผม นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโลครับผม คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เขาสิไปหากินแผนสูงเนี่ยจังน้อยพี่น้อง เดี๋ยวไอ้พอดีนี่พันคิดนี่ เราไปเห็นห้างมดแดงไว้ครับ เขาสิไปลองไปแง่ห้างมดแดงมาก้อยแรงครับผม เราไปติดตามกันพี่น้องว่าสิได้บ่ได้ นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ อากาศก็ร้อนด้วยพี่น้องแดดก็ร้อนเนี่ย แต่ว่ารอๆค่ำๆมาก็มีฝน เออมีฝนฝนมานำด้วย นะครับไปติดตามกันพี่น้องลุยน้ำกันพี่น้องพาไปแง่ไข่มดแดง แล้วก็ฝากที่เขาเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจกันที่เขาครับผม สู้กันไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็โควิดก็เข้ามาอีกรอบสามแล้วพี่น้อง จังไดก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับพี่น้องทุกคนนะครับดูแลตัวเองนะไปใส่มาใส่ก็ ให้ ปิดใส่แมสใส่อย่างเรียบร้อยนะครับเนาะ ช่วงนี้ผมก็มีโอกาสก็จะออกนอกทุ่งอย่างเดียวครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอยู่มอง ต้นไม้มองแง่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปเบิ้งห้างไว้แล้วถ้าเกิดเขาเจ้าออกควันก็คือสิบ่ได้หรอกแต่ว่าเขาเจ้าพันออกควันนี่ได้อยู่กันว่าพันกิน นะครับมันมันใหญ่ใหญ่ห้างพี่น้องมันอยู่หน่อยๆ ใหญ่ห้างแล้วพี่น้องโอ้นเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ทางสองห้างบักใหญ่สูงๆกูนะ พูดน่ะมันขึ้นไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอง ยืนดีๆกัน เนี่ยให้คิดให้คิดไม่ยืนอยู่นี่เลย นี่เจ้ามันยืนอยู่นี่ นี่ นี่ฮะ
ครับพี่น้องกำลังจะแย่โอ้เยอะอู้หลาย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 เยอะ เออตัวนี้ โอ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียเบิด เอาเบิดเบิดเบิด
เออพี่น้องว่าถึงไงพี่น้องต้องไงพันคิดจัดการครับ พันคิดขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเนี่ยว่าถึงพี่น้องต้องเนี่ยขึ้นไปจังสั้นพี่น้อง เนี่ยยืนยืนมองลักเป็นลักแรงแล้วก็เอาไรบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมสิยืนนี่ให้พันคิด พร้อมไป เป็นละสลัดเลยมันนี่ ว่ามันอยู่สูงแน่เลยพี่น้องว่าเห็นเลย เออ มีโตวะ มันเมียว่าท่านถึงหมองมันวังสั้นนึงยัง เป็นไง นี่บ่ มีใครลงมาบ่ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง หาเลยบัดนี้ ใครหลายเลยพี่น้อง ห้างนี่พันพันชิดแง่มึงนึงนี่พี่น้อง นี่ หลายเลยครับพี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปล่อยมันไต่ออกอีกก่อน เดี๋ยวเสียวไม่เห็นพันชิดก่อนเดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำกันพี่น้อง เอาพี่น้องมาเนี่ยเอาเทใส่ดูพันชิดอู้หมดกัด
โอ้ยหมดหลายให้ โอ้ยโอ้ย
<laughs> เด้เด้
โอ้ย มีแต่มดไหม
เอ้ยหังนี่หยาหยาเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่เฮียไหม โอ้ยหันบ่เฮียนี่สิคักกว่านี้อีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อือ เอาแป้งใส่ใส่กระวิ่งเท่านึงเด้พี่น้องนี่ นี่ นี่พี่น้องหันมันมีหันมันถึกแป้งแล้วมันสิ อันนี้ออกครับเขาฟัดออกสิมันก็ออกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ที่ขามไปแง่กันต้นมะม่วงเมื่อกี้นี่พี่น้อง เนี่ย <laughs> แต่ว่าแง่ฟังพุ่นก็ได้หลายอยู่นี่อันนี้แง่อยู่ฟังพุ่นแต่ว่าแม่เป้งมันนี่กินได้เนาะคิดเนาะ
โอ้ยมดกัด กินได้กินได้
นี่ ฟังพุ่นอันนี้แง่มาแต่ฟังพุ่นครับพี่น้อง ที่ขึ้นไปแง่กับไส้คิดนะ <laughs> เอาไส้คิดเทดู ใส่ดู
เอ๊ะ
ออกแล้วมันออกแล้ว นี่ครับ ได้ได้เฮามือนี่
อืม
<laughs> เอ้ยสุดยอดวะ
อืม
นี่ครับไข่มดแดงไข่มดแดง
แผนสูงนะหากินแผนสูงนะ
แผนสูงพี่น้องมือนี้พามาหากินแผนสูงครับผม นี่ครับพันฉีดเบิ้งไว้แล้วที่แรกว่าสิบ่ได้เลยได้ได้พากันขามน้ำไปแง่ต้นม่วงอยู่ในป่านั่น ไว้หันมันหันท่าว่าซ่าอันนี้นี่อยู่หมองนี้นี่ไว้บ่ได้ปะ เนาะ
อืมก็ได้ดอก
ว่าพี่น้องได้สวยได้ ได้สวยไงอยู่นี่
โอ้ยเสียดายเว้ย
<laughs> มดกัดเด้อ เนี่ยไข่มดแดงแม่งก็จังซี่แล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม เสียดายเนอะ
เดี๋ยวพี่น้องเขาเอากลับบ้านแล้วผมสิพาไปใส่น้ำแล้วเอาไฟออกบางพี่น้องที่ไข่นี่ขาวจนพุ้นเลยล่ะ เนี่ยครับในใดมื้อนี้ก็สมควรครับผม พี่น้องสมควรสมควรในใดเอาสมควรครับ เนี่ยสมควรสมควร เดี๋ยวพี่น้องกลับแล้ว โอ้มาแต่โดนเติบบ่ได้มาเจ้า แจ้เสียเอามดออกแล้วพี่น้องนี่มดกัดเต็มหมดเลยใส่เสียแขนยาวมาแต่ใดเข่าดีไหมเข่าในเสีย <laughs> เข่าในเสียแขนยาวโอ้โห ห้อนกักก้อนเนี่ยคนก็ห้อนมดก็กัด โอ้ สมเขาเจ้าซื้อกินแพงอยู่หรอกเนาะพันจิตเนาะ
เออเจ้าหาขาย
หาขายเหรอโอ้โลละแพงเลยพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาล่อนในป่าครับกลางดงกลางป่าเพื่อหาแง่ไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> เอาละครับพี่น้องกลับแล้วครับ กลับบ้านแล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กินแล้ว <laughs> ได้ห้อยมดกัดแล้วเต็มเลยมด <laughs> มดกัดเต็มเลยเต็มตัวเลย แล้วเจอกันที่บ้านครับผมแล้วเขาไปเอาออกแล้วเขาจังเบิ่งกันว่าได้หน่อยได้หลายแล้วก็ก็เบิ่งตอนนี้มันก็ อยู่ในกระปูมันมีทั้งแป้งทั้งอย่างพี่น้อง ครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันที่เก่าครับผม สู้กันไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับไปเจอกันที่บ้านครับ โอ้
โอ้หลายได้เหรอ หลายแต่ว่า
หมดตัวนี้หน่อย
อืม
แป้งออกพี่น้อง มดยังดำๆมา ดำๆมันไม่ได้ใส่นะ มันหมดกินได้ปะ
ไหนเบิดไหนมดดำอ่ะ
เออ
ตัวแม่มันตัวนั้นจะเป็นเออจะเป็นแม่มดสม
โอ้
ไหม
หญ้าหญ้าติ
เออ
นี่พี่น้อง ไหนเขา เออ เออ นี่เนื้อกล่องบ่
ไอ้นั่นเด้ก็ไอ้แนวตองไอ้นั่นเด้เดี๋ยว
เนื้อกล่อง อ่ะ
เออเอาถือไว้
ต้องไปไป เอาพี่น้องต้องใส่แนวกล่อง
เดี๋ยวก่อนไปเรื่อย
ใส่แนวกล่อง เอาใส่ใส่นี่เอาอีกน้ำหนึ่ง นี่ครับวิธีล้างเขาต้องเปิด น้ำล้างออกก่อนพี่น้อง ครับ นี่เพราะว่าเป็นแป้งนะพี่น้อง ต้องเปิดน้ำล้างออกไป
แต่แป้งก็กินได้เยอะ
เออแป้งก็กินได้คือกัน เอาล้างอันนี้ออกทางนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แป้งไหม
ไม่ได้ไม่เป็น
เออ อืม
<laughs> เอาแล้วล้นล้นล้น
เอา
เอาละ เอาบาดนี้น้ำที่สองนี่ได้แท้บาดนี้ ออกเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้องสาวขึ้นแม่แม่เป้ง สมพอดีเด้แม่เป้งทำนี่เนาะ
โอ้ใส่ปลาคอเด้นะ
อืม
นะไม่เป้งนะ
แกงต้มสมเด้
ต้มไหม เออ
ต้มสมใส่ปลาคอนี่แหละพี่น้องเอาแป้งใส่แล้วเขาก็มาล้างไฟออกสิพี่น้อง แล้วเขาก็ไปสบายได้แบบนี้ไป เอาให้จิต จับ นี่ครับเขากรองเอารอบที่นี่ก็จบเลยพี่น้องมัน รอบนี้ก็จบเลย น่ะ ตบเลยเอาอันนี้เตะใส่เด้อพี่น้องเบิ่งดูบัด นี่ครับนายได้เฮาพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ นายได้ไปหานี่พี่น้องจนว่าเฮียแตกเฮียแตนหมดน้ำหมกับบ้านจิบสองคนนี่ นี่พี่น้องหลังจากที่เขาไปหามาได้ครับผมนี่ครับเขาก็มาอันนี้ก้อยครับนี่ก้อยไข่มดแดงพี่น้องมาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหยังก็อูเนาะ
โอ้โอ้
อันนี้อูใส่บักพริกใส่หอมครับผมจะสุดยอดด้วยกันครับผม เนี่ย พันสิบแซมซิมมึงเด้อ <laughs> เป็นไง
อืม
นี่พี่น้องวิธีสารการหากินหาอยากพี่น้องเขาก็ไปหามาได้เขาก็เอามาเฮ็ดกินแบบนี้แหละครับ
ครับครับ
ตรงนี้ก็ฝากติดตามกันที่เก่านะพี่น้อง ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆครับผมฮักกันยาวๆครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ให้อยากจักน้อง
โอ้ยพี่น้องผักบางด้วยมีผักอย่างแน่น่ะพี่
มันบักกอกมัน
ใบบักกอกน้ำไหม แล้วก็นี่ก็บักแตง
บักแดงบักขา
ขา <laughs> ผักขาคืออะไรอยู่
อืม